ย้อนดูคำทำนายหมอปลาย ชี้ช่วงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยถึงจุดดำดิ่ง โควิดพุ่ง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ แห่ย้อนคำทำนายหมอปลาย หลังนายกรัฐมนตรี แถลงเปิดประเทศ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ ชี้เป็นช่วง import เชื้อคนเข้า พร้อมกับเชื้อโรค หลังจากนั้นยาวไปถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นช่วงที่ดำดิ่งที่สุดสำหรับคนไทย จากกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ออกแถลงการณ์ผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ในเรื่องการเตรียมเปิดประเทศ ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ โดยจะเปิดรับนักท่องเที่ยวนำร่องจาก สิบ ประเทศ ที่ความเสี่ยงต่ำ ฉีดวัคซีนครบ ไม่ต้องกักตัว และวันที่ หนึ่ง ธันวาคม จะพิจารณาอนุญาตให้ดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหาร และเปิดสถานบันเทิงได้ นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องการจัดหาวัคซีนให้ประชาชนชาวไทย จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นั้น เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว ล่าสุด เมื่อช่วงวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โลกออนไลน์ได้เกิดกระแส แชร์คำทำนายของหมอปลาย หรือหมอปลายพลายกระซิบ หมอดูสาวชื่อดัง ที่ทำนายเหตุการณ์สำคัญ หลากหลายเหตุการณ์มาแล้วนั้น โดยหมอปลายได้เคยให้สัมภาษณ์ในรายการ Woody Life เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งมีการทำนายเอาไว้ว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ คนไทยจะเจอภาวะที่หนักที่สุดสำหรับโรคโควิด และอาจยืดเยื้อไปถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านยมเคยบอกว่าจะมีช่วงหนึ่งที่ท่านจะให้สิ่งสิ่งหนึ่ง ปล่อยสารลง เพื่อมาทดแทนกับคำว่าสงครามโลกครั้งที่สาม จริงๆแล้ว ดวงของโลกประมาณปีนี้และปีหน้า เราจะต้องเจอเรื่องของสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้น ระหว่างประเทศใหญ่กับประเทศใหญ่ แต่อยู่ดีๆ การปล่อยสารตัวนี้ลงมา มันมีคนรับสารที่ได้รับค่อนข้างแม่นยำและมั่นคง เลยทำให้ตัวนี้กระจายได้เร็วมากๆ ทำให้คนเสียชีวิตค่อนข้างเยอะ ซึ่งการเสียชีวิตเป็นอะไรที่เกินสิ่งที่ท่านบอกเอาไว้ การพัฒนาของโรคเกินขั้นที่จะควบคุมได้แล้ว เมื่อถูกถามว่าช่วงที่เลวร้ายที่สุดผ่านมาแล้วหรือยังไม่เกิด โดยเฉพาะกับประเทศไทย หมอปลายตอบว่าอยากให้ทุกคนมองคำว่าแย่ที่สุด มันขึ้นอยู่กับการจัดการด้วย โรคภัยไข้เจ็บ ถ้าไม่มีการจัดการที่ดี มันก็ไม่มีวันดีขึ้น สิ่งที่เห็นตอนนี้ค่อนข้างหนัก แต่ว่ามันจะหนักกว่านี้ ถ้าช่วงประมาณเดือนกันยายน ตุลาคม มันควรจะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตัวนี้ ถ้ามันไม่เกิดขึ้น คนไทยจะเจอภาวะที่หนักที่สุด สำหรับโรคโควิด จะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายน อาจจะยืดไปถึงเดือนมีนาคม อีกทีหนึ่ง ถ้าเขาไม่ลง เดือนพฤศจิกายน จะเป็นช่วงที่เชื้อกลับมาอีก เป็นช่วง import คน และเชื้อโรคเข้ามา หลังจากนั้น ยาวไปถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เครียดเลยคนไทย ถึงแม้จะพยายามใช้ชีวิต แต่ว่าเราไม่มียา เราคุมไม่ได้แล้ว เหมือนจะมี แต่คุมไม่ทัน และช่วงปีหน้า หรือปลายปีนี้ ไปตรวจอาจจะไม่รู้ว่านี่คือโควิดก็ได้ อาจจะเป็นอย่างอื่น หรือมันอาจจะไปผสมโรคชนิดอื่น แล้วมันอยู่ในตัวเรา ทำให้ไม่รู้ว่าจะรักษายังไง ซึ่งสำหรับหมอปลาย ถือว่าเป็นช่วงที่ดำดิ่งที่สุด สำหรับคนไทย หมอปลายกล่าวทิ้งท้าย และล่าสุด หมอปลายได้ทำนายอนาคต หลังนายกรัฐมนตรีประกาศเปิดประเทศ เมื่อถามถึงเรื่องอนาคต หลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้ประกาศเปิดประเทศอย่างเป็นทางการ ในเดือนพฤศจิกายน ว่าจะมีการล็อกดาวน์อีกหรือไม่ หมอปลายเผยว่าเราจะเจอระลอกสี่ ดูแล้วมีระลอกห้า แต่เป็นแค่บางพื้นที่เขาปิดกันเอง แต่คิดว่าเมืองใหญ่ๆ ปริมณฑล กรุงเทพมหานคร หรือสถานที่ที่เขาเตรียมตัวท่องเที่ยว เขาจะไม่ปิด สิ่งที่กลัวที่สุดคือกลัวคนตายเยอะ แล้วปิดข่าว แต่คนเสียชีวิตในห้องไม่มีการฆ่าเชื้อ คนไปอยู่ต่อจะติดเชื้อออกมา ยกตัวอย่างเช่น คนติดโรคชนิดหนึ่ง เดินทางไปเที่ยว ป่วยแล้วเสียชีวิตในห้องพัก แต่บอกว่าเป็นโรคอื่น แต่จริงๆ เป็นโรคที่มันติดต่อได้ สถานที่ไม่ได้ฆ่าเชื้อจริงจัง ทำให้คนที่ไปพักต่อไป ติดเชื้อมาอีก เมื่อถามว่า ให้แนะนำว่าควรต้องเตรียมตัวอย่างไร หรือคิดยังไงให้ก้าวผ่านเรื่องนี้ หมอปลายเผยว่า ที่เราป้องกันเหมือนล็อกดาวน์ อยู่บ้านต้องป้องกันมากกว่าเดิม ไปทานข้าวนอกบ้าน ต้องมีแอลกอฮอล์ที่ใช้กับช้อนส้อมหรือจานได้ ไม่ใช่แค่ล้างมืออย่างเดียว คนเริ่มละหลวม กาดตก ซึ่งเห็นมาก ปลายเดินทางไปที่เชียงใหม่ ได้เห็นอะไรหลายอย่าง ทั้งที่เขาซีเรียสกับเรื่องนี้ และสถานที่ที่ไม่ได้ซีเรียส เพราะประชาชนอยู่ไม่ได้แล้ว ต้องทำให้ทุกอย่างดูสบายมากขึ้น ทำให้การท่องเที่ยวดีขึ้น เพื่อไม่ให้ทุกคนรู้สึกว่าน่ากลัว ตรงนี้ห่วงที่สุด และกรุณาจดไทม์ไลน์ตัวเองให้ดีค่ะ ไทม์ไลน์ยังเป็นสิ่งสำคัญ ลืมไม่ได้ ยังช่วยคนอื่นได้เยอะ รอบที่แล้วพูดว่าพฤศจิกายนจะเปิดประเทศ นายกประกาศไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวาน ถามว่าจะเห็นอะไรอีก เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง จะสู้กันอีกที เดือนกุมภาพันธ์ สู้เพื่อให้เขาลง แต่ก็น่าจะทำไม่สำเร็จ ถามว่าเห็นการลงไหม หมอปลายส่ายหน้า เห็นการเปลี่ยนแปลงภายใน คือแบ่งกันมา เพื่อให้ทุกคนอย่างลงตัวมากขึ้น และปล่อยงบมากขึ้น กระจายงบมากขึ้น ก่อนที่เขาจะตัดสินใจลง แต่ถามว่าลงไหม ยังไม่เห็น ถึงพฤษภาคมก็ยังไม่เห็น ณ ตอนนี้ อย่างที่ต้องระวังคือเรื่องเครื่องบิน ไม่ใช่อุบัติเหตุเครื่องบินมีปัญหา แต่คนในเครื่องบินป่วยหนัก จนทำให้ไม่สามารถควบคุมได้ แต่ไม่แน่ใจเกิดขึ้นที่ประเทศไหน แต่คนที่ต้องบินไปที่ไหน ให้ระวังตัวให้ดี เร็วๆนี้ไม่เห็นภาพผู้นำคนใหม่ แต่เห็นคนอายุประมาณ ห้าสิบ จะได้ขึ้น ก่อนมีผู้นำคนใหม่ จะมีผู้นำกลุ่มเก่าขึ้นมาก่อน ได้จากการแต่งตั้ง ทำให้มีปัญหาหนักกว่าเดิมอีก อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลง คนต่างประเทศต้องเข้ามาช่วย คนไทยเท่านั้นไม่รอด เข้ามาช่วยในรูปแบบเรียกร้องสิทธิ ดึงประชาธิปไตยกลับคืนมาให้ได้เต็มรูปแบบ แต่คิดว่าทำยาก หน้าตานายกรัฐมนตรีคนต่อไป เพศชาย อายุประมาณ ห้าสิบ กว่า หน้ายาว ปรุปรุหน่อย สมาร์ท ดูมีวิสัยทัศน์ คนนี้เป็นขั้วใหม่แล้ว แต่ขั้วเก่าที่จะขึ้นมา หรือทำอะไรเร็วๆนี้ น่าจะมีนาคม เมษายน ผิวเข้ม อวบ มาจากขั้วเดิม ส่วนฟ้าใหม่ ที่ว่าถามว่าประมาณปีไหน ขอรอลุ้น ช่วงพฤษภาคมปีหน้าอีกที เราลุ้นเดือนกุมภาพันธ์ ถ้าจะตี ตีให้หนัก แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลง ช่วงมีนาคม เมษายน ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ ความหวังเราเงียบ ยาก แต่ถ้าตีได้ มีนาคม เมษายน เปลี่ยน พฤษภาคม ให้เตรียมตัว เราน่าจะโชคดีแน่นอน ไม่รู้ว่าคำพูดที่จะพูดต่อไปนี้ ต้องทำร้ายคนทำธุรกิจนี้ค่อนข้างเยอะ ขอให้เสียสละเพื่อส่วนรวม ถ้าไม่จำเป็นต้องเดินทางอย่าเดินทาง การเดินทางด้วยเครื่องบิน ถ้าขับรถไป ไปได้ เที่ยวไทย รณรงค์เลย เที่ยวต่างประเทศอย่าเพิ่งไป นอกจากสิ่งที่เห็นแล้วจะมีอุบัติเหตุ สอง จะมีป่วยอยู่บนเครื่อง โดนเชื้อโรคบนเครื่องที่จะเข้ามา มาจากบนเครื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดจากในเครื่องด้วย และข่าวเครื่องบินตกด้วย หรือเครื่องบินมีปัญหารุนแรง จากคนขับเครื่องบินที่ป่วย ถามว่าเห็นอะไรอีก น้ำท่วม ต้องช่วยเหลือตัวเอง ไม่มีใครช่วย ไม่เห็นใครช่วย นอกจากคนไทยรักกันเอง เห็นแค่นี้ ฉะนั้น ตอนนี้สิ่งที่รีบที่สุดในช่วงเดือนนี้และเดือนพฤศจิกายน ขอให้ช่วยกันเร่งยกของขึ้นที่สูง อาจไม่หนักเท่าปี ห้าสี่ ก็ได้ แต่มาแน่นอน น้องน้ำที่มา มาจากการตัดสินใจผิดพลาด เพราะการเลียนแบบต่างประเทศที่มีการเปิดประตูเขื่อน หรือปล่อยน้ำออกมา หรือการระเบิดของเขื่อน ส่วนต่างประเทศเห็นว่าเขาดีขึ้น ไม่เห็นว่าแย่ไปมากกว่านี้ แต่ประเทศที่มีภูเขาไฟ น่าจะเจอเรื่องภูเขาไฟปะทุใต้ดินเยอะขึ้นกว่าเดิม ปีนี้กับปีหน้า น่าจะอีก สามถึงสี่ ระลอก สำหรับภูเขาไฟ และเสี้ยวสึนามิ ประเทศเดิมๆที่เคยเกิด ที่ไปกินปลาดิบ มีอีกระลอกใหญ่ แต่ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงได้